ค่ำคืนแห่งความเร้าใจกลายเป็นค่ำคืนแห่งความตาย เธอคิดว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสามีของเธอแต่เธอคิดผิด เกมแลกคู่ที่ควรเป็นเพียงความลับสุดตื่นเต้นกลับนำไปสู่การทรยศการฆาตกรรมและความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรตัวจริงและเธอ เป็นเหยื่อหรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมาตลอด เตรียมพบกับเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกจนวินาทีสุดท้าย บ้านหลังใหญ่ตั้งอยู่กลางไร่ห่างไกลจากเมือง ไฟจากโคมไฟระย้าให้แสงสีทองอบอุ่นแต่ในอากาศกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงช้อนกระทบจานดังขึ้นเป็นระยะขณะที่สองครอบครัวนั่งร่วมโต๊ะอาหาร รอยยิ้มบนใบหน้าแต่ละคนดูเหมือนถูกบังคับน้ำเสียงที่ใช้สนทนากลับเย็นชาและแฝงไปด้วยความไม่ไว้ใจ ลมหายใจของเอกหนักขึ้นดวงตาจับจ้องไปที่ภรรยาของเขาซึ่งตอนนี้นั่งข้างชายอีกคน ฝ่ามือกำแน่นเหงื่อซึมออกตามไรผม เขาพยายามควบคุมอารมณ์แต่ภาพในหัวเริ่มปะติดปะต่อกัน ภาพเธอหัวเราะเบาๆกับชายคนนั้นเสียงกระซิบที่คิดว่าไม่มีใครได้ยิน เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเย้ยหยัน เอกกดส้อมลงบนจานแรงขึ้นจนเกิดเสียงเสียดสีของโลหะ สายตาของทุกคนหันมามองเขาเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆแต่ดวงตากลับว่างเปล่า ลมภายนอกพัดผ่านหน้าต่างผ้าม่านปลิวไหวเหมือนเงาของบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เด็กหญิงตัวเล็กๆหยุดกินหันมามองพ่อของเธอ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงเล็กๆนั้นเหมือนแทงทะลุเข้าไปในจิตใจที่สั่นไหวของเขา เอกยกแก้วน้ำขึ้นดื่มแต่มือสั่นจนของเหลวกระชอกออกมา ชายอีกคนขยับตัวเข้าใกล้ภรรยาของเขาแรงขยับเล็กๆนั้นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย หัวใจเต้นแรงหูอื้อเหมือนโลกรอบตัวแคบลง ทุกคนบนโต๊ะอาหารยังคงพูดคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในหัวของเขาเสียงกรีดร้องดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มือของเขาเลื่อนลงไปใต้โต๊ะ สัมผัสความเย็นของโลหะ ในเสี้ยววินาทีนั้นทุกสิ่งถูกบดขยี้ด้วยอารมณ์ดิบ และความเงียบที่กำลังจะถูกทำลาย เสียงโลหะเสียดสีกับเนื้อผ้าดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีใครสังเกตไม่มีใครทันระวัง เอกกำด้ามปืนแน่น ดวงตาของเขาไหววูบไปชั่วขณะเหมือนกำลังลังเล แต่ภาพตรงหน้ากลับตอกย้ำความจริง มือของชายคนนั้นแตะที่แขนของภรรยาเขาเบา ฮ่าฮ่า รอยยิ้มจากเธอ ราวกับทุกอย่างถูกตัดสินไปแล้ว ความร้อนแล่นพล่านไปทั่วร่างเลือดสูบฉีดจนได้ยินเสียงเต้นของหัวใจในหู ไม่เสียงในหัวกระซิบ เขาหยัดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นเสียงดัง ทุกคนชะงักหยุดพูดหยุดขยับ ดวงตาทุกคู่จับจ้องไปที่เขา แต่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว เสียงปืนดังสนั่น ประกายไฟแลบวาบในค่ำคืนอันเงียบสงัด เด็กหญิงกรีดร้องตัวสั่นเทา เลือดกระเซ็นเปื้อนผ้าปูโต๊ะสีขาว ร่างหนึ่งทรุดฮวบลงกับพื้น เสียงหอบหายใจหนักหน่วง ความเงียบโรยตัวท่ามกลางกลิ่นดินปืนและเลือดอุ่นๆที่ไหลนอง แต่ยังไม่จบ ดวงตาของเอกเบิกกว้างริมฝีปากสั่นระริก มือยังคงกำปืนแน่น เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงสะท้อนก้องในหัวของเขา ทว่าเขาไม่ได้มองเธอ เขากำลังมองภรรยาของตัวเอง เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ร่างสั่นเทา แต่สิ่งที่ทำให้เอกหยุดนิ่งไม่ใช่ความหวาดกลัวของเธอ หากเป็นแววตาที่มองเขา ไม่ใช่ความตกใจไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความเกลียดชังที่ชัดเจน เอกขยับปากจะพูดบางอย่าง แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว เสียงหวีดร้องของเด็กหญิงยังดังต่อเนื่อง แต่เอกไม่ได้ยินอีกต่อไป โลกของเขาถูกบดบังด้วยสายตาคู่นั้น สายตาของภรรยาที่เคยมองเขาด้วยความรัก บัดนี้เหลือเพียงความเย็นชาและโกรธแค้น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เธอค่อยๆเอื้อมไปใต้โต๊ะ เอกกระพริบตาสติเริ่มกลับมา แต่ช้าเกินไป มีดทำครัววาววับสะท้อนแสงไฟก่อนพุ่งตรงเข้ามาหาเขา เขาก้าวถอยหลังแต่วัตถุแหลมคมฝังเข้าที่สีข้างอย่างจัง ความเจ็บแล่นพล่านไปทั่วร่าง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มือหลุดจากปืนร่วงกระทบพื้น เลือดอุ่นๆไหลลงมาตามชายเสื้อ เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ภรรยาหอบหายใจหนักกำมีดแน่นเลือดของเขาเปรอะเปื้อนเต็มฝ่ามือเธอ แต่เธอไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เธอชักมีดออกจากร่างเขาเลือดกระเซ็นเป็นสาย แล้วแทงซ้ำลงไปอีก เอกทรุดลงกับพื้นแรงกระแทกทำให้เขามองเห็นภาพทุกอย่างสั่นไหว เด็กหญิงยังคงกรีดร้อง ชายอีกคนพยายามคลานหนีเลือดไหลจากบาดแผลของเขา เอกหอบหายใจดวงตาพร่ามัว เสียงหัวใจเต้นช้าลงเรื่อย ฮ่าฮ่าเขามองเห็นภรรยาของเขายืนอยู่เหนือร่างของเขา เธอกำมีดแน่นหอบหายใจถี่ ริมฝีปากสั่นระริก ก่อนที่เธอจะเอ่ยประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยิน แกทำลายทุกอย่าง เอกพยายามจะพูดแต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไป เลือดอุ่นๆไหลเข้าปากรสคาวเหล็กเกาะติดปลายลิ้น ร่างกายอ่อนแรงหัวใจเต้นช้าลงทุกที ภาพตรงหน้าพร่ามัวแต่เขายังมองเห็นเธอชัดเจน ภรรยาของเขายืนอยู่เหนือร่างเลือดเปื้อนเต็มใบหน้าและเสื้อผ้า แววตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีดในมือเธอยังคงสั่นเบา ฮ่าฮ่า เหมือนเธอเองก็ยังไม่เชื่อว่าเธอเป็นคนทำ แต่ความเงียบที่ปกคลุมห้องกำลังยืนยันความจริงทุกอย่าง เอกกระตุกหายใจครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างจะอ่อนแรงลงไปกับพื้น ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แววชีวิต เธอปล่อยมีดหลุดจากมือเสียงโลหะกระทบพื้นดังก้อง เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงยังดังอยู่ข้างหลัง ชายอีกคนพยายามจะลุกขึ้นแต่ร่างกายเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เขาขยับเข้าไปใกล้หญิงสาว เราต้องไปตอนนี้ เธอหันไปมองเขาดวงตาสั่นไหว เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรต่อ มือของเธอยังสั่น แต่ก่อนที่เธอจะทันได้ตอบ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากภายนอก เสียงไซเรนรถตำรวจ ไฟสีน้ำเงินแดงวาบผ่านหน้าต่างบ้าน เสียงประกาศก้องเข้ามาจากลำโพง ส่งตัวออกมาเดี๋ยวนี้ เธอหันขวับไปมอง หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้งแต่ไม่ใช่ด้วยความโกรธ เป็นความหวาดกลัว ชายที่อยู่กับเธอกำมือแน่น พวกเขามองหน้ากัน ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอหอบหายใจถี่มือเปื้อนเลือดกำแน่น เสียงไซเรนดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แสงไฟสีน้ำเงินแดงสาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง เธอหันไปมองร่างไร้วิญญาณของเอก เลือดของเขากำลังแผ่เป็นวงกว้างบนพื้นไม้ เด็กหญิงยังร้องไห้สะอื้นอยู่มุมห้องตัวสั่นเทา ชายคนนั้นกุมแขนที่เต็มไปด้วยเลือดขยับเข้ามาใกล้ เราต้องรีบหนี เธอหันขวับไปมองเขาแววตาเต็มไปด้วยความสับสน หนีไปไหน เสียงของเธอสั่นไหว เขากัดฟันหันไปมองรอบตัว แต่ก่อนจะพูดอะไร เสียงกระแทกหนักๆก็ดังขึ้นที่ประตูหน้า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนของตำรวจดังแหวกอากาศเข้ามา เธอสะดุ้งหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เราติดคุกแน่ ชายคนนั้นจับแขนเธอแน่นดึงให้เธอลุกขึ้น แต่เธอกลับยืนนิ่ง สมองของเธอกำลังประมวลผลทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้น เลือดบนมือเธอ ร่างของสามี เสียงร้องไห้ของลูกสาว เธอกำลังจะสูญเสียทุกอย่าง และแล้ว เสียงปัง ดังสนั่นไปทั่วบ้าน ประตูถูกพังเข้ามา ตำรวจพร้อมอาวุธกรูกันเข้ามาเต็มห้อง แสงไฟฉายสาดจ้าไปทั่วเธอยกมือขึ้นบังตา หมอบลงวางอาวุธเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนดังระงมเสียงปืนถูกปลดเซฟ ชายคนนั้นถอยหลังดวงตาวาวโรจน์ เขาหันขวับไปทางห้องครัวสายตาไล่มองหาทางหนี เธอหันไปมองลูกสาวของเธอ เด็กหญิงกอดเข่าตัวเองน้ำตาอาบแก้มดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอค่อยๆยกมือขึ้นเหนือหัว น้ำตาเริ่มไหลออกมา ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเธอสั่นสะท้าน แต่ไม่มีใครสนใจคำแก้ตัวของเธออีกแล้ว ตำรวจเข้าประชิดตัวกระชากแขนของเธอและกดลงกับพื้น กุญแจมือเย็นเฉียบล็อกแน่นรอบข้อมือ เธอเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลเป็นสาย ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนถูกพาตัวออกไป คือลูกสาวของเธอ ที่นั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังในมุมห้อง และนั่นคือจุดจบของทุกสิ่ง เสียงหวีดร้องของเด็กหญิงยังดังก้องในหัว เธอถูกกระชากลุกขึ้นจากพื้นข้อมือเจ็บแปลบเพราะกุญแจมือรัดแน่น ตำรวจสองนายล็อกแขนเธอ ดึงให้เดินไปที่ประตูหน้า ไฟจากรถตำรวจสาดส่องทั่วบริเวณเธอเห็นเพื่อนบ้านบางคนยืนออกันอยู่ไกล ฮ่าฮ่า บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย เสียงซุบซิบแว่วเข้ามา เธอฆ่าผัวตัวเอง เลือดเต็มบ้านไปหมด เธอเม้มปากแน่นรู้สึกถึงน้ำตาที่เอ่อคลอ เสียงเดินของเธอหนักอึ้งทุกก้าวเท่ากับชีวิตที่กำลังพังลงต่อหน้า เมื่อผ่านหน้าต่างเธอหันไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ชายคนนั้นถูกกดตัวลงกับพื้นมือไพล่หลังตำรวจตรึงเขาไว้แน่น เขาดิ้นขัดขืนเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ถูกใส่กุญแจมือเหมือนเธอ ดวงตาของเขามองเธอ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงใด ฮ่าฮ่า แต่เธออ่านมันออก มันจบแล้ว เธอถูกผลักขึ้นรถตำรวจประตูปิดดังปัง เธอนั่งนิ่งหายใจติดขัด ความเงียบเข้าครอบงำไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป เธอหันมองผ่านกระจก ภาพสุดท้ายที่เห็นคือร่างของเอก ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่กลางพื้นห้อง เลือดยังคงแผ่ขยายออกไป สีแดงฉานตัดกับผ้าปูโต๊ะสีขาวบริสุทธิ์ เด็กหญิงถูกอุ้มออกมาจากบ้านตาของเธอบวมช้ำจากการร้องไห้ เธอหันมามองแม่ของตัวเองผ่านกระจก แววตาคู่นั้นไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความแตกสลาย เธอรู้ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ ไม่มีวันได้ครอบครัวกลับคืนมาอีกแล้ว รถตำรวจเคลื่อนตัวออกจากบ้านอย่างเชื่องช้า เสียงไซเรนยังดังอยู่ไกลๆแต่ภายในรถกลับเงียบสนิท เธอนั่งนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มือสั่นเทาแม้จะถูกล็อกด้วยกุญแจมือ หัวใจเต้นช้าลงเหมือนโลกทั้งใบกำลังห่างออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอพยายามกลั้นน้ำตาแต่สุดท้ายก็ไหลอาบแก้ม ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีแรงจะร้องไห้ เธอคิดถึงลูกสาว ภาพใบหน้านั้นยังติดอยู่ในหัว แววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแตกสลาย มันเจ็บราวกับมีดแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอหลับตาลงพยายามหายใจเข้าแต่กลับรู้สึกเหมือนจมน้ำ ทุกอย่างพังทลายต่อหน้าเธอเอง เธอฆ่าสามีของตัวเองไปแล้ว เธอทำให้ลูกสาวเหลือตัวคนเดียว และเธอกำลังจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่หลังลูกกรง เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้งมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ใบหน้าที่เคยมีรอยยิ้มตอนนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเลือดแห้งกรัง เธอแทบไม่รู้จักตัวเองอีกแล้ว รถตำรวจจอดสนิทที่สถานี ประตูถูกเปิดออกเสียงเจ้าหน้าที่สั่งให้เธอลง เธอไม่ได้ขัดขืนไม่ได้แม้แต่จะมองหน้าพวกเขา ขณะที่เดินผ่านโถงสถานีตำรวจและเจ้าหน้าที่หลายคนหันมามอง บางคนกระซิบกระซาบบางคนมองเธอด้วยสายตารังเกียจ เธอถูกพาไปยังห้องสอบสวน ภายในมีเพียงโต๊ะโลหะตัวเดียวกับเก้าอี้สองตัว เธอนั่งลงมือยังถูกล็อกอยู่กับกุญแจมือ ไฟนีออนด้านบนส่องแสงขาวจ้ามันเย็นชาและแข็งกระด้างเหมือนทุกอย่างรอบตัว เสียงประตูเปิดตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามา เขาวางแฟ้มหนาๆลงบนโต๊ะเปิดหน้าหนึ่งออกมา ภาพถ่ายปรากฏต่อหน้าเธอ เป็นศพของเอก เลือดท่วมพื้น ใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด เธอเบือนหน้าหนี เสียงตำรวจดังขึ้นช้าๆและหนักแน่น บอกเรามาว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น เธอเม้มปากแน่นมือสั่นระริก เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว แต่คำถามเดียวที่ดังอยู่ในหัวของเธอในตอนนี้คือ ทุกอย่างมันเริ่มผิดพลาดตรงไหนกันแน่ เธอนั่งนิ่งความเงียบปกคลุมห้องสอบสวน แสงไฟนีออนข้างบนกระพริบเล็กน้อยส่งเสียงหึ่งหึ่ง แผ่วเบา มือของเธอยังเย็นเฉียบแม้จะกำแน่นอยู่บนตัก ตำรวจยังคงจ้องเธอดวงตาคมกริบรอคำตอบ เธอเม้มปากแน่นพยายามสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า แต่ทุกครั้งที่เธอหลับตา ภาพเลือดที่นองพื้นร่างของเอกและเสียงกรีดร้องของลูกสาวก็ย้อนกลับมาเล่นซ้ำในหัว เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางหนีความจริงไปได้อีกแล้ว มันไม่ควรเป็นแบบนี้ เสียงของเธอแหบพร่าเธอแทบไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนพูดออกไปจริงๆหรือไม่ ตำรวจขยับตัวเล็กน้อยก่อนเอนตัวไปข้างหน้า เล่าให้เราฟัง เธอกลืนน้ำลายลงคอมันฝืดราวกับกลืนมีดโกน เธอมองต่ำลงไปที่กุญแจมือของตัวเอง ก่อนจะค่อยๆเปล่งเสียงออกมา ทุกอย่างมันเริ่มจากคืนแรกที่เราตัดสินใจ แลกคู่กัน ตำรวจเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ขัดจังหวะ เธอกัดริมฝีปากความทรงจำพรั่งพรูกลับมาเหมือนเกลียวคลื่นโหมกระหน่ำ เธอจำคืนแรกที่เธออยู่กับเขาชายอีกคนได้ดี มันเริ่มจากความตื่นเต้นความท้าทาย แววตาของเอกในคืนนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่า ลึกๆแล้วในใจเขากำลังคุกรุ่นด้วยอะไรบางอย่าง และเธอเองก็เช่นกัน มันสนุก ตอนแรก เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เธอหันไปมองตำรวจดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน แต่เราไม่เคยคิดว่ามันจะจบแบบนี้ เธอสูดหายใจเข้าลึกแล้วเริ่มเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่คืนแรกของการแลกเปลี่ยน จนถึงค่ำคืนที่ความลับทั้งหมดระเบิดออกมา และจบลงด้วยเลือดและความตาย เธอหลับตาลงชั่วครู่ปล่อยให้ความทรงจำคืนนั้นไหลย้อนกลับมา มันเริ่มจากความตื่นเต้นความเร้าใจและความลับที่ไม่มีใครอยากเปิดเผย เอกเป็นคนเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมาก่อน แค่ลองดูให้ชีวิตมันมีรสชาติขึ้นหน่อย เธอจำได้ว่าเธอลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมตกลง พวกเขาเลือกคู่ที่ดูเข้ากันได้คู่สามีภรรยาที่ดูสมบูรณ์แบบจากภายนอก ชายคนนั้นชื่อกรและภรรยาของเขาชื่อเมย์ พวกเขาดูมั่นใจดูช่ำชองราวกับเคยทำอะไรแบบนี้มาหลายครั้ง คืนแรกผ่านไปด้วยความตื่นเต้นที่แฝงไปด้วยความผิดปกติ เอกอยู่กับเมย์ส่วนเธออยู่กับกร เธอจำได้ว่าเธอรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรก กรดูอ่อนโยนดูเอาใจใส่ แต่ลึกลงไปในดวงตาเขามีบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก และเมย์ เมย์เองก็ดูเหมือนจะกุมบางอย่างอยู่ในใจ เธอจำไม่ได้แน่ชัดว่าทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปตอนไหน แต่มันค่อยๆเกิดขึ้น จากแค่การแลกเพื่อความเร้าใจ กลายเป็นการทรยศที่ซ่อนอยู่ใต้เงามืด เธอเริ่มพบว่าตัวเองหลงไหลในกร และเธอรู้ว่าเอกเองก็เริ่มถลำลึกไปกับเมย์ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นความลับ แต่ไม่มีอะไรหลุดรอดสายตาของคนที่กำลังถูกหักหลัง เอกเริ่มเปลี่ยนไป เขาเงียบขึ้น ตาเขามืดมนขึ้น เขาเริ่มจ้องเธอด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน จากที่เคยเป็นแค่เกมกลายเป็นสนามรบของความระแวง แล้วคืนสุดท้ายก็มาถึง เธอจำได้ว่าเธออยู่กับกรในคืนนั้น แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่ประตูห้องถูกเปิดออก เอกยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโทสะ และปืนในมือเขาถูกเล็งมาตรงพวกเธอ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสียงตะโกนเสียงข้าวของล้มเสียงร้องไห้ของลูกสาว และเลือด เลือดที่เปื้อนมือของเธอ เธอกลับมาสู่ปัจจุบันดวงตาแดงก่ำ เธอมองตำรวจตรงหน้า ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแบบนี้ เธอกระซิบเสียงเบาราวกับกำลังพูดกับตัวเอง ตำรวจจ้องเธอเขม็งก่อนจะพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า เขาปิดแฟ้มลงถอนหายใจหนัก มันจบแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ เธอรู้ว่าเธอหมดสิทธิ์แก้ไขอะไรอีกแล้ว เธอหลับตาลงปล่อยให้ภาพทั้งหมดไหลเวียนอยู่ในหัว ความทรงจำสุดท้ายที่เธอเห็น คือใบหน้าของลูกสาว ก่อนที่โลกของเธอจะดับวูบลงตลอดกาล เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงไฟนีออนยังคงส่องแสงจ้าเหนือศีรษะ ในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบและเงียบงัน เสียงหัวใจของเธอเต้นช้าและหนักหน่วงราวกับมันกำลังจมดิ่งไปในความมืด ตำรวจมองเธออยู่พักใหญ่ก่อนจะพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่อีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ชายคนนั้นขยับเข้ามาวางมือบนไหล่เธอ ถึงเวลาแล้ว เธอรู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร เธอถูกดึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ ข้อมือที่ถูกล่ามกุญแจมือเย็นเฉียบจนชา เธอไม่ได้ขัดขืน ไม่มีอะไรให้ต่อสู้ไม่มีอะไรให้แก้ตัวอีกแล้ว เธอถูกพาออกจากห้องสอบสวนผ่านโถงทางเดินที่ยาวและเงียบสงัด ทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนเดินลงไปในหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องดังสะท้อนในโถงทางเดิน เธอรู้ว่าปลายทางของเธอคือที่ไหน เธอจะถูกขังถูกตัดสิน และจากนั้น เธอจะเป็นเพียงอีกหนึ่งชื่อในแฟ้มคดีอาชญากรรม อีกหนึ่งคนที่เคยมีชีวิตแต่สูญเสียทุกอย่างเพราะความผิดพลาดในค่ำคืนเดียว เธอเดินผ่านกรงเหล็กและเสียงประตูเหล็กดัง แกรก ตามหลังเธอ เธอหยุดนิ่งมองเข้าไปในห้องขังเล็กๆที่เย็นเฉียบ มันมีเพียงเตียงแข็งๆและผ้าห่มบางๆ เท่านั้น เธอก้าวเข้าไปข้างใน เสียงประตูปิดดังสนั่น เธอหันไปมองผ่านลูกกรง ข้างนอกยังมีชีวิตดำเนินต่อไป แต่เธอรู้ว่าสำหรับเธอแล้ว ทุกอย่างได้จบลงแล้วจริง ฮ่าฮ่า เธอนั่งลงบนเตียงแข็งๆในห้องขังเล็ก ฮ่าฮ่า กำแพงรอบตัวเป็นปูนเปลือยเย็นเฉียบและไร้ชีวิต อากาศอับทึบมีกลิ่นเหล็กสนิมและความชื้นของความสิ้นหวัง เธอหลับตาปล่อยให้ความเงียบกลืนกินตัวเอง เธอคิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนที่อบอุ่นคิดถึงเสียงหัวเราะของลูกสาว แต่ภาพที่ฉายอยู่ในหัวมีเพียงเลือดและเสียงกรีดร้องของเธอในคืนนั้น เสียงประตูเหล็กด้านนอกดังขึ้นเสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ เธอลืมตาขึ้นเห็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมายืนอยู่หน้าเรือนจำ เขามองเธอด้วยสายตานิ่งเรียบก่อนจะพูดขึ้น มีคนมาเยี่ยม หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมาในเสี้ยววินาที เธอค่อยๆลุกขึ้นเดินออกไปทางประตูเหล็กที่ถูกเปิดออก ทางเดินนำไปสู่ห้องเยี่ยมเป็นทางยาวทุกย่างก้าวของเธอหนักอึ้ง เธอไม่รู้ว่าคนที่มาหาจะเป็นใคร แต่ในใจลึกๆเธอภาวนา ขอให้เป็นลูกสาวของเธอ เมื่อถึงห้องเยี่ยมเธอเห็นร่างของใครบางคนนั่งอยู่หลังแผ่นกระจก ดวงตาของเธอเบิกกว้างหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันไม่ใช่ลูกสาวของเธอ แต่เป็นเมย์ หญิงสาวที่เป็นต้นเหตุของทุกอย่าง เธอนั่งอยู่อีกฝั่งมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก มือเรียวของเมย์ค่อยๆยกขึ้นแตะกระจกเบา ฮ่าฮ่า ริมฝีปากของเธอขยับช้า ฮ่าฮ่า แม้ไม่มีเสียงแต่เธออ่านคำพูดนั้นออกชัดเจน เธอรู้ความจริงแล้วหรือยัง เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่สะดุด ราวกับโลกทั้งใบกำลังพลิกกลับด้าน ความจริง เธอจ้องเมดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เธอจ้องเมนิ่งราวกับต้องการอ่านความหมายที่ซ่อนอยู่ในแววตาคู่นั้น หัวใจเต้นแรงขึ้นมือสั่นเล็กน้อยขณะยกขึ้นแตะกระจกเบา ฮ่าฮ่า หมายความว่ายังไง เสียงของเธอเบาแต่หนักแน่นแฝงไปด้วยความระแวงและหวาดหวั่น เมย์ไม่ได้ตอบในทันที เธอยกยิ้มมุมปากเพียงเล็กน้อยดวงตาฉายแววบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าใจ เธอแน่ใจหรือว่าคืนนั้น ทุกอย่างเป็นอย่างที่เธอคิด หัวใจของเธอบีบรัดแน่นเธอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอจำค่ำคืนนั้นได้ดีเกินไป เอกยืนอยู่ที่ประตูปืนในมือเขาสั่นระริก เสียงตะโกนการต่อสู้และเลือดที่กระเซ็นเต็มพื้น เธอเห็นทุกอย่างกับตาตัวเอง ใช่ไหม เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน เธอกำลังจะบอกอะไรฉันกันแน่เธอกัดฟันถามน้ำเสียงเริ่มสั่น เมเอนตัวเข้าใกล้กระจกมากขึ้นรอยยิ้มยังคงติดอยู่บนใบหน้า เธอเอียงคอเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา บางครั้งคนที่เธอคิดว่ารู้จักดีอาจเป็นคนที่เธอไม่รู้จักเลยก็ได้ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ คำพูดของเมฝังลึกลงไปในหัว ความจริง เธอเริ่มไล่เรียงเหตุการณ์ในคืนนั้นใหม่ มีบางอย่างที่เธอพลาดไปหรือเปล่า มีอะไรบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ เมมองเธออีกครั้งก่อนจะพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เธอคิดว่าใครกันแน่ที่ลงมือฆ่าสามีของเธอ เธอหายใจสะดุดจู่ๆก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังพังทลายลง เธอจำค่ำคืนนั้นได้ดีใช่ไหม หรือบางที เธออาจไม่เคยรู้ความจริงเลยตั้งแต่แรก เธอนั่งนิ่งสายตาจ้องเมผ่านกระจกใส หัวใจเต้นกระหน่ำแต่สมองกลับเต็มไปด้วยความสับสน คำพูดของเมย์ยังคงดังก้องอยู่ในหัว เธอคิดว่าใครกันแน่ที่ลงมือฆ่าสามีของเธอ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นเริ่มไหลย้อนกลับมาในหัวอีกครั้ง เอกยืนอยู่หน้าประตูมือกำปืนแน่น เสียงกรีดร้องของเมเสียงฝีเท้าที่วุ่นวาย เสียงปืนดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เลือดกระเซ็นเต็มพื้นร่างของเอกทรุดลงกับพื้นห้อง แต่เธอจำได้ไหมว่าใครเป็นคนเหนี่ยวไกเธอเริ่มหายใจเร็วขึ้นสมองหมุนติ้วราวกับพยายามไขปริศนาในเงามืด มือของเธอเองมันสั่นหรือเปล่าในคืนนั้น ปืนอยู่ในมือของใครกันแน่ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเมอีกครั้ง หญิงสาวตรงหน้าหัวเราะเบาๆราวกับกำลังสนุกกับความทรมานของเธอ เธอคิดออกแล้วใช่ไหม เธอส่ายหน้าเบาๆพึมพำกับตัวเอง ไม่นะ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ แต่ยิ่งเธอพยายามปฏิเสธภาพในหัวกลับยิ่งชัดเจนขึ้น คืนนั้น เธอคว้าปืนจากมือของเอก เสียงปืนที่ดังขึ้นไม่ใช่จากเขา แต่มาจากเธอเอง มือของเธอเป็นคนเหนี่ยวไกเธอเป็นคนฆ่าเอก ร่างของเธอสั่นเทา ความจริงพุ่งเข้ามาเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำ น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เมย์มองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆก่อนจะลุกขึ้นยืน ดีใจที่เธอจำได้ เธอพยายามพูดบางอย่างแต่ไม่มีคำไหนเปล่งออกมาจากปาก เมย์ก้าวถอยหลังก่อนจะพูดเป็นคำสุดท้าย หวังว่าเธอจะนอนหลับฝันดีนะ เธอมองเมย์เดินออกจากห้องเยี่ยมร่างของเธอเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ทุกอย่างถาโถมเข้ามา ความจริงที่ถูกปกปิด ความผิดที่ไม่อาจแก้ไขได้ และชีวิตของเธอ ที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่า เสียงประตูเหล็กปิดดัง แกรก ตามหลังเธอ และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าฝันร้ายนี้จะไม่มีวันจบลงตลอดกาล